และที่เห็นอยู่ในมือผมณตอนนี้นะครับคือลำโพงตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Tribit ครับ Tribit Stormbox 2 ตัวนี้ครับความพิเศษของเขาคือ 34 วัตต์ครับ ตัวแค่นี้ตัวแบบพกพาถือมือเดียวอย่างเงี้ย 34 วัตต์ที่สำคัญครับเสียงเขาเป็นแบบรอบทิศทาง 310 องศาเลยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับที่สำคัญจุดเด่นชัดๆมากๆเลยดีครับโอ้โหปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเล่นเพลงหยุดเพลงอะไรใหญ่มากเห็นมาตั้งแต่หน้าปากซอยเท่านั้นยังไม่พอครับนี่ มีปุ่ม X Bass ตัวนี้ด้วยนี่แหละครับที่จะทำให้ลำโพงตัวนี้กินขาดลำโพงตัวอื่นๆเลยครับวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูแบบเต็มพิกัดเต็มคาราเบลไปเลยครับ Tribit Stormbox 2 มา
555 Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวิดีโอนี้เปิดหน้าให้ดูกันก่อนเลยครับผมรู้สึกว่าดีไซน์มันเท่ระเบิดระเบ้อเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนไปที่ตอนแกะกล่องก่อนดูเลยนะครับวันนี้เรามาลงลึกกันเลยทั้งการแกะกล่องดูสเปคดูดีไซน์ฟังเพลงแนวเสียงการใช้งานฟังก์ชันต่างๆเอาให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ นี่ครับคือตัวหน้ากล่องของเขาครับกล่องจะมาประมาณขนาดลำโพงพอดีเลยที่เห็นกันไปในตอนต้นนั่นนะครับผมย้อนไปที่การแกะกล่องให้ดูก่อนนะครับชัดเจนเพิ่มเสียงลดเสียงเล่นเพลงอะไรพวกนี้ครับตัวใหญ่มากเหมือนที่บอกไปนะครับก็จะมีบอกรายละเอียดสำคัญต่างๆรอบๆกล่องนะครับตรงนี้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 นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายสเปคโดยรวมทีเดียวนะครับนี่ด้านหลังก็มีบอกประมาณนี้นะครับด้านบนเป็นโลโก้นะแล้วแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับมา ดูกันนะครับว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างแน่นอนเปิดมาเจอคู่มือก่อนเลยนะครับแล้วก็ที่ตัวลำโพงของเรา นี่ เป็นไงล่ะครับ เหมือนที่เห็นกันไปในตอนต้นนะครับรวมไปถึงมีอะไรเพิ่มอีกไหม ก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ โอเคเรียบร้อยนี่ ว้าวเท่เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์รอบตัวกันครับ Tribit Stormbox 2 ตัวนี้มีรูปทรงกระบอกขนาดพอดีมือนะครับนี่จับถือพอดีมือ 1 มือได้สบายๆเลยนะครับตัวลำโพงจะหุ้มด้วยผ้าตาข่ายรอบตัวเลยครับสวยงามแล้วก็ไม่ลื่นเลยครับเวลาจับปุ๊บนี่กระชับติดมือเลยนะครับด้านหน้าชัดเจนครับใหญ่โตเห็นมาตั้งแต่หน้าปากซอยครับจะมีปุ่มบวกกับลบเอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ปุ่มวงกลมเอาไว้เล่นเพลงหยุดเพลงนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Tribit อยู่ที่ส่วนล่างตรงนี้นะครับส่วนด้านบนครับจะเป็นช่องดอกพลาสติกนะครับนี่เป็นยางที่ยืดหยุ่นมากนะครับทั้งบนทั้งล่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดู เห็นไหมครับมันจะเป็นยางนะครับยางนี่ยืดหยุ่นยืดหยุ่นแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีหูหิ้วด้านบนนี้ด้วยนะครับเอาไว้แบบจะคล้องหรือว่าจะห้อยกับอะไรยังไงก็ตามได้สะดวกสบายนะครับแข็งแรงมากตรงนี้สบายใจหายห่วงได้ นะครับมาที่ด้านหลังตรงนี้ครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับนอกจากเพิ่มเสียงลดเสียงด้านหน้านะครับปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดลำโพงนะครับปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่ม bluetooth ครับปุ่มต่อมาเป็นปุ่ม X Bass ครับเพื่อเพิ่มเบสและปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่มเชื่อมต่อลำโพงให้เป็น stereo mode นะครับเอาอีกเครื่องหนึ่งมาแล้วต่อกันได้ออกเสียงซ้ายขวาแบบนั้นนะครับอันสุดท้ายครับจะมียางปิดอยู่ด้านล่างนี้นะครับเปิดออกมาจะเจอช่องชาร์จ Type C และช่องเชื่อมต่อ AUX นะครับ แน่นอนครับเพราะอย่างนี้มันกันน้ำขั้นเทพครับมาถึงต้องปิดให้มิดชิดน้ำจะได้ไม่เข้าจะได้ไม่พังนะครับโอเคสำหรับตัวเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้มันถนัดมือดีจริงเลยนะครับจับแบบจุ๊บกระชับดีจริงเลย มาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับ Tribit Stormbox 2 ตัวนี้จะใช้เป็น bluetooth 5.3 นะครับระยะเวลาการใช้งานได้ 24 ชั่วโมงที่ความดัง 50% ครับกันน้ำระดับ IPX7 กำลังวัตต์อยู่ที่ 34 วัตต์ น้ำหนัก 580 กรัม และฟังก์ชันเสริมเพียบเลยครับ รองรับแอป Tribit ให้เสียงรอบทิศทาง 310 องศา มี Stereo Mode และ Party Mode มีปุ่ม X Bass และมีช่องให้เสียบสาย AUX ได้ด้วยครับ ในการเชื่อมต่อครับขั้นแรกอย่าลืมเปิดเครื่องครับ เดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อไม่ได้ <laughs> พูดทำไมเนี่ย กดปุ๊บจะเปิดเครื่องแบบนี้นะครับสัญญาณ bluetooth จะกระพริบสีขาวแบบนี้แปลว่าพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วนะครับX Base เปิดไว้ด้วยเนี่ยใครเปิดไว้นะครับปิดก่อน นี่นะครับรอการเชื่อมต่ออยู่นะครับเราก็เปิด bluetooth ที่อุปกรณ์ของเราได้เลยนะครับเขาจะค้นหาครับเราก็รอหาชื่อ Tribit Stormbox 2 นั่นเองนะครับ เต็มไปหมดเลยมีไหมต้องรอตัวที่เป็น Tribit Stormbox 2 ขึ้นมานะครับนี่นะครับเมื่อขึ้นมาเป็นตัว Tribit Stormbox 2 ตัวนี้แล้วกดเชื่อมต่อได้เลยครับ ง่ายๆสมัยนี้ทุกรุ่นทุกอย่างนะครับเชื่อมต่อง่ายๆแบบนี้แล้วนะครับจับคู่ปึ้งเรียบร้อยพร้อมใช้งานได้เลยครับ มาดูที่การใช้งานควบคุมฟังก์ชันดีกว่านะครับตัวนี้จะแตกต่างกับตัวอื่นที่เราเคยใช้มานิดหนึ่งนะครับต้องเปลี่ยนนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงงไปได้นะครับตัวนี้ครับปุ่มกลางนี้นะครับคือมันจะใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายธรรมดาแน่นอนอยู่แล้วเล่นเพลงหยุดเพลงครับกดหนึ่งครั้งเพื่อเล่น กดหนึ่งครั้งเพื่อหยุดครับ และตัวนี้ครับเวลาเปลี่ยนเพลงใช้ปุ่มกลางเหมือนกันถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับจะใช้ตัวบวกหรือลบอันนี้ตัวนี้ใช้ปุ่มกลางนี้เหมือนกันนะครับโดยปุ่มกลางเอาผมลืมบอกไปครับมันจะกดไปที่ตรงกลางวงกลมได้เลยครับเมื่อกดมันจะรู้สึกบุ๋มเข้าไปตรงกลางตรงนี้นะครับเมื่อต้องการเลื่อนไปเพลงถัดไปนะครับให้กดปุ่มกลางเนี้ย2ครั้งดูนะ กด2ครั้งนะครับเลื่อนไปเพลงถัดไป ปุ๊บเห็นไหมครับเริ่มมาเพลงนี้แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดต้องการย้อนกลับครับให้กด3ครั้งแทนปุ่มกลางนี่แหละครับปุ่มเดียวเลย ปุ๊บมันจะย้อนกลับไปเพลงเมื่อกี้ เห็นไหมครับตัวนี้มันจะแตกต่างหน่อยใช้ปุ่มกลางต้องอย่างงนะครับและแน่นอนครับปุ่มบวกปุ่มลบใช้ในการเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองครับ กด1ครั้งเลยครับเพื่อเพิ่มทีละ1ขีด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 นะครับหรือกดค้างได้ ไปสุดเลย เห็นไหมครับสุดเลย โอ้ยดังเกินดังเกิน ก็กดลบเพื่อลดเสียงครับ ตัวนี้มันดีตรงที่สามารถกดค้างได้ มันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนเพลงไปนะครับ บวกค้างลบค้างกดไปได้เลยนะ ซึ่งตัวนี้ใช้ในการรับสายได้ด้วยนะครับ เมื่อมีคนโทรเข้ามาให้กดปุ่มตรงกลางเนี่ยหนึ่งครั้งเพื่อรับ เมื่อคุยเสร็จก็กดหนึ่งครั้งเพื่อวางสายนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการรับสายมีคนโทรมาปุ๊บเราไม่อยากรับสายนะครับ ให้กดค้างไว้ประมาณ1 วินาทีอืดปุ๊บก็จะเป็นการตัดสายไปนะครับ หรือว่าถ้าเกิดกำลังคุยอยู่ แล้วมีสายซ้อนเข้ามา ก็ให้กดหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนสายแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ตัวนี้ใช้งานไม่ยากนะ ที่สำคัญคือตัวนี้เชื่อมต่อแบบ stereo mode ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอีกหนึ่งเครื่อง สามารถเชื่อมต่อเป็น stereo mode หรือ party mode ก็ได้นะครับ ความแตกต่างของ 2 โหมดนี้ก็คือ stereo mode แยกออกเป็นซ้ายขวาดึมดึมดึมมาดึมดึมดึมมาดึมดึมดึมมาดึมดึมดึมถ้า party mode คือดึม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 เข้าใจไหมครับ ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ ถ้ามีเครื่อง ซึ่งขั้นตอนการใช้งาน stereo mode นั้นง่ายนิดเดียวครับ อันดับแรกเราเชื่อมต่อลำโพง 2 เครื่องด้วยกันก่อนนะครับ ให้กดปุ่ม TWS button ครับ ก็คือตัวนี้ครับที่เป็นวงกลม2อันต่อกันนะครับ กด 1 ครั้งที่ตัวไหนก็ได้นะครับ จะมีไฟสีขาวกระพริบแบบนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราไปที่อีกเครื่องหนึ่งครับ แล้วกดตัวนี้เช่นกันครับ ค้างไว้ 1 ครั้งครับ กดค้างไว้ปึ๊บ เราจะได้ยินเสียงว่า Party Mode ครับ แล้วก็ปล่อยได้นะครับ ซึ่งหมายความว่าลำโพง 2 เครื่องอ่ะได้จับคู่กันเรียบร้อยแล้ว แต่ยังเป็นแค่ Party Mode นะครับ ยังไม่ได้เป็น Stereo Mode ถ้าเราต้องการใช้งานเป็น Stereo Mode ครับ ให้เราเอาตัวไหนก็ได้นะครับ กดปุ่ม bluetooth button ตัวนี้ 1 ครั้งครับ กดปุ๊บไป มันจะได้ยินเสียงพูดว่า Stereo Mode แล้วก็จะบอกว่าตัวไหนเป็น left channel ตัวไหนเป็น right channel นั่นแปลว่าตอนนี้ใช้งาน Stereo Mode ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเกิดต้องการยกเลิกการใช้งานโหมด Stereo นะครับ ให้กดปุ่ม bluetooth button ของลำโพงตัวไหนก็ได้ 5 วินาทีครับ กดค้างนะครับ 1 2 3 4 5 ฝับ มันก็จะแยกออกจากกันแล้วครับ และนี่ครับคือพระเอกของเราครับปุ่ม X Bass ครับ ตัวนี้นะครับเมื่อกดหนึ่งครั้งครับจะทำให้ย่านเสียงเบสมีความดังและหนักแน่นขึ้นครับ ถ้าไม่มีไฟแปลว่ายังไม่ได้เปิด ถ้าเปิดจะมีไฟขึ้น เดี๋ยวผมเปิดเพลงธรรมดาให้ฟังก่อน แต่กันชัดๆนะครับเปรียบเทียบกันก่อนเปิดกับหลังเปิดนะครับ ผมเปิดนะ โอ้ มาเป็นลูกเลยครับ เปรียบกับอีกที เห็นไหมครับไอ้ลูกจึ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 กอย่างกระเดื่องอ่ะเบาหวิวเลยโอ้โหเอาครั้งเอาครั้งเอาอีกครั้ง เดี๋ยวไม่ชัดอ่ะ ชัดมากครับ เปิด X Bass ปุ๊บฟังเพลงสนุกขึ้นเยอะเลย มาดูในการใช้แอปพลิเคชันกันดีกว่าครับ หน้าแรกเมื่อเราเชื่อมต่อเสียงไปนะครับ เข้ามาจะเจอแบบนี้เลย เจอตัวลำโพงบอกเปอร์เซ็นต์แบต เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้ และกดเล่นเพลงหยุดเพลงได้เลยนะครับ เห็นไหมเพิ่มเสียงเลือกเอาเลย เห็นไหมครับ เปลี่ยนเพลงอะไรตรงนี้ได้หมดเลย ตกใจหมดเลยผมเปิดแรงเกินไปนะครับ จากนั้นครับหน้าต่างที่ 2 ครับปุ๊บนี่นะครับ จะมี preset EQ ครับให้ปรับไปถึง 6 แบบไว้ทีเดียวครับ อันนี้เบส X Bass Audio Classical Rock Jazz นี่นะครับ ปรับได้ 6 แบบ หรือเราจะสามารถตั้งเองก็ได้นะครับ นี่ตั้งเองเลยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อไปปั๊บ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 นี่เอาเลยครับ ตั้งเลย ใครอยากได้แบบไหนจะได้เบสแบบมาสุดๆก็ไปก่อนเลยอะไรเงี้ยอ่ะแล้วแต่นะครับ ก็ต้องตั้งให้มันพอดีนิดนึงนะครับจะได้แบบฟังสนุกอะไรประมาณนี้นะครับทำได้หมดเลยนะโอ้โหส่วนตัวผมชอบนะครับถ้าเกิดแบบทำงานสั่งงานได้ผ่านแอปอย่างเงี้ยเพราะปกติเดี๋ยวนี้เราก็เชื่อมต่อกับมือถืออยู่แล้วถ้ามันกดในมือถือได้เลยเราจะได้ไม่ต้องมาหาตัวลำโพงมาจับมากดอยู่ใช่ไหมครับกดทุกอย่างในมือถือได้เลยโอเคมากเลยนะครับเชื่อมต่อกับแอป Tribit นะครับตัวแอป Tribit นั้นก็สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ และถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับเราไปฟังเสียงจริงที่ได้จากลำโพง Tribit Stormbox 2 ตัวนี้กันดีกว่าครับจะเป็นอย่างไรบ้างมา
Jazz Club.
ว้าว ได้ฟังเสียงของเขาแล้วผมแอบรู้สึกตกใจเล็กน้อยนะครับด้วยความที่กำลังวัตต์เขายัดมาให้เยอะมากครับ 34 วัตต์กับลำโพงตัวขนาดนี้นะครับ เสียงที่ได้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เปิดได้ดังมากนะครับ แล้วก็เพิ่ม X Bass เข้าไปนี่แบบโอ้โหสุดๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมรีวิวแนวเสียงตามแต่ละย่านให้ฟังกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เราเริ่มมาที่ย่านเสียงเบสกันก่อนเลยนะครับ ในย่านเสียงเบสนี่นะครับเป็นลูกกลมที่มีขนาดกลางๆครับ กระชับเคลียร์ชัด เก็บตัวได้ดี Impact จากเสียงกระเดื่องมาเป็นลูกกลมชัดเจนมาก แรงปะทะรับรู้และจับต้องได้ ย่านเบสนั้นมีความนิ่งและคงที่อยู่พอสมควรเลยครับ สิ่งเหนือสิ่งใดเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเราเปิดปุ่ม X Bass ไว้แบบนี้ครับ ก็จะเป็นเพิ่มความเข้มข้นความหนักแน่นความดุดันของเสียงเบสของเราเนี่ยให้มากขึ้นนะครับ เรียกว่ากดปุ๊บแตกต่างกันเลยครับ รู้สึกเหมือนหลุดไปโลกเบสอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ สุดยอดย่านเสียงเบสนี่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ มาต่อกันที่ย่านเสียงกลางนะครับ ต้องบอกเลยว่าเด่นมากๆเลยนะครับ เสียงร้องนั้นพุ่งออกมาด้านหน้าเลยครับ เนื้อเสียงที่ได้ยินจะไม่บางไม่หนากลมกล่อมกำลังดี เพราะมีหางเสียงที่ค่อนข้างคมชัด เลยทำให้เสียงกลางไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีก็ลงตัว ไม่มีความทื่อของปลายเสียงให้เห็นและรู้สึกเลยครับ เก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนมากครับ ต้องบอกว่าย่านกลางเนี่ยคือย่านที่เด่นที่สุดของลำโพงตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ใครหาลำโพงเน้นย่านกลางตัวนี้น่าคำตอบแน่นอนครับ ต่อกันที่ย่านเสียงสูงเลยครับ เสียงสูงก็เช่นกันครับ เก็บรายละเอียดได้ดี หางเสียงมีความใสความคมชัดประมาณหนึ่งเลย ให้ sound กว้างๆสามารถไปได้สูงโดยที่ไม่รู้สึกว่าแตกผ้าเลยครับ เก็บปลายเสียงแหลมๆจากฉาบแฉหรือเครื่องทองเหลืองได้นิ่ง แถมไม่รู้สึกแกว่งเลยแม้แต่น้อยครับ เสียงสูงก็ทำได้ดีอีกนั่นแหละ สุดท้ายครับเวทีและมิติเสียงต้องบอกว่ามหัศจรรย์ครับ ตัวเนี้ยให้เสียงแบบรอบทิศทาง 360 องศาเลยครับ โดยแต่ละย่านและแต่ละตำแหน่งเครื่องดนตรีนะครับทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีลงตัวไม่ทับไม่ซ้อนกันเลย ต้องบอกว่าเคลียร์มากๆ จับต้องได้ทุกตำแหน่งเสียงเลยครับทำได้ดีแหละพูดง่ายๆ เป็นประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมลองฟังกันหลายแนวจากเขาแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูกันไปก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมรีวิวมาให้ดูนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจจะเป็นเจ้าของ Tribit Stormbox 2 ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ 2,990 บาท ประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็มเลยนะครับเรียกได้ว่าราคานั้นสมเหตุสมผลเหมาะสมทุกประการเลยครับย้ำอีกครั้งนะครับเพื่อนๆอาจจะสับสนกับ Tribit Stormbox Micro 2 นะครับถ้ามีคำว่าไมโครจะเป็นตัวเล็กสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้คือตัวธรรมดา Stormbox 2 เฉยๆมันจะเป็นตัวแนวยาวๆอย่างนี้นะครับมันจะเป็นคนละรุ่นกันคนละแบบกันนะครับอย่าสับสนตัวแรกผมก็สับสนเอ๊ะมัน Stormbox ไปแล้ว Storm อ๋อมันมีหลายอย่าง Stormbox Micro อันนี้ Stormbox เฉยๆมี Stormbox Flow ก็มีใช่ไหมผมมันมีเยอะแยะไปหมดเลยครับของ Tribit นะอย่าสับสนนะครับตอนนี้ง่ายๆ ไม่หลงแน่นอนครับดูที่ข้างหน้าเนี่ยเห็นบวกเห็นปุ่มวงกลมเห็นปุ่มลบใหญ่ๆเนี่ยชัดเจนครับ Tribit Stormbox 2 แน่นอ นี่ครับก็เป็นลำโพงอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับหน้ากล่องเขาเป็นแบบนี้เผื่อไปเจอข้างนอกได้รู้ไว้อ๋อตัวนี้ผมเคยรีวิวไป ถ้าสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับหรือว่าง่ายๆสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอเลยนะครับลองไปดูเนี่ยเพิ่มเติมก่อนก็ได้เผื่อผมพูดตกหล่นตรงไหนไปก็ต้องขออภัยณที่นี้ไว้ก่อนด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะครบถ้วนแหละนะก็ใช้งานฟังก์ชันทุกอย่างครบแล้วนะนะครับโอเคครับเป็นไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่ Tribit Stormbox 2